สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายขอมาอัปเดตข่าวสารของทางฝั่งเกาหลีใต้กันบ้างนะคะ โคโววีลีกเกาหลีใต้ดำเนินมาจนจบเลกที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ได้ทำสถิติไว้นะ ว่าคิมดาอินซึ่งเป็นมือเซตของทีมฮุนไดฮิลสเตทซึ่งตอนนี้เนี่ยฮุนไดขึ้นอันดับ1ของตารางเป็นจ่าฝูงของตารางค่ะ และคิมดาอินก็เป็นตัวเซตเตอร์ในทีมนี้ก็มีน้องสองวิภาวีสีทองผู้เล่นจากประเทศไทยร่วมอยู่ด้วยนะคะ เขาเขียนเอาไว้นะคะว่าคิมดาอินได้รับ MVP สำหรับการแข่งขันในเลกที่ 4 นี้เลย เธอทำคะแนนได้มากถึง 15 แต้ม แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การเสิร์ฟ per set อยู่ที่ 0.41 ค่ะ แล้วการเซตสำเร็จของเธอมีเปอร์เซ็นต์สูงมากค่ะ เกือบ 50% เลย มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 45.98% ขึ้นอันดับ 1 เลยนะในฐานะที่เป็นเซตเตอร์ค่ะ แล้วการเซตของเธอ per set นะคะหมายถึงว่าในแต่ละเซตเนี่ยการเซตของเธอสำเร็จมากๆอยู่ที่ 13.27 ค่ะ คิมดาอินจึงผงาดขึ้นอันดับ 1 ได้เป็น MVP ประจำเลกที่ 4 นี้เลยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็มีคนมาแสดงความคิดความเห็นยินดีกับเธอด้วยทั้งนั้นเลย บางคนก็แสดงความคิดความเห็นว่ายินดีด้วยนะคิมดาอินที่เธอได้รับ MVP ในรอบที่ 4 นี้ ฉันดีใจด้วยนะ บางคนเขาก็มีความคิดความเห็นว่าเกมรับของฮุนไดฮิลสเตทนั้นดีมากๆ โดยที่มีน้องสองวิภาวีเป็นคนรับและเป็นคนจ่ายบอลให้คิมดาอิน เพราะฉะนั้นความสำเร็จของคิมดาอินมองว่ามี2วิภาวีอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นความคิดความเห็นหนึ่งของแฟนวอลเลย์บอลนะ แต่ก็เอามานำเสนอมาเล่าให้ฟังค่ะ แต่คิมดาอินเนี่ยเธอก็มีความสามารถจริงๆนะคะ ความคล่องตัวของเธอมีสูงมากค่ะ และจากการแข่งขันในรอบที่ 4 หรือว่าเลกที่ 4 ที่ผ่านมานะ ก็ปรากฏแล้วว่าเธอทำผลงานได้ดีจริงๆ สามารถที่จะรั้งอันดับ 1 อยู่ได้ไม่มีใครมาเฉือนเลยนะคะ ไม่มีคนที่จะมาเบียดเลย เพราะว่าคะแนนก็ค่อนข้างห่างจากฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ด้วย ห่างกันอยู่หลายแต้มเลยนะคะ แต่ตอนนี้ฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เขาก็มีการปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่เลยค่ะ โดยการเอานักกีฬาคนใหม่อย่างวิลโลจอนสันเข้ามาร่วมทีม เพราะว่าเขาต้องการที่จะเอาชนะทีมฮุนไดฮิลสเตทในการแข่งขันในรอบลึกๆนั่นเองนะคะ การแก้เกม การแก้กลยุทธ์ของฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ในครั้งนี้จะเป็นผลหรือไม่เราก็ต้องติดตามต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอชื่นชมจริงๆค่ะ คิมดาอินผู้เล่นจากทีมฮุนไดฮิลสเตทซึ่งอยู่ในตำแหน่งเซตเตอร์แล้วก็เป็นทีมของน้องสองวิภาวีด้วยนะคะได้รับ MVP แบบนี้ต่ายก็เลยนำข่าวนี้มาบอกต่อแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยค่ะ และคิมดาอินเนี่ยเขาเป็นเซตเตอร์ประจำทีมชาติเกาหลีใต้ การแข่งขันระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ในรายการ VNL ก็ต้องเจอน้องคิมดาอินอีกเช่นเคยค่ะ เธอจะพัฒนาฝีมือไปได้ขนาดไหนชมพู่พรพรรณเกิดปราดรับมือได้ไหมจะมีการเซตจ่ายบอลอะไรอย่างไร เราก็ต้องรอชมนะคะสำหรับการแข่งขัน VNL ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ เอาละค่ะ เป็นทั้งเพื่อนร่วมทีมของน้องสอง แล้วก็จะเป็นคู่แข่งกันในอนาคต อย่างไรก็อยู่ในสายวอลเลย์บอลเดียวกันค่ะ เราก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันและพัฒนาไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ